ไปสายต่อไปเลยค่ะ คุณเจียมจิตอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามเรื่องอะไรคะ
ถามเรื่องกยศเด็กค่ะ
เป็นหนี้กยศ
กยศนี่กยศ
อืม
เป็นลูกเป็นหลานเป็นใคร
เป็นกยศของลูกตอนนี้ว่า
อืม
จะ เดี๋ยวกำลังคั่วงา เดี๋ยวปิดไฟก่อน
<laughs>
ค่ะ
<laughs> กำลังคั่ว
เดี๋ยว
ฮัลโหล
งาอยู่
เดี๋ยวงาไหมเดี๋ยวงาไหมเออ
เขาสั่งขนมเปี๊ยะ
อ๋
อื
กำลังคั่ว
อทำ
เอาเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวนี้สรุปง่ายๆตอบตามที่ผมถามแล้วกันนะครับว่าเป็นหนี้กยศนี่
งา ค่ะค่ะค่ะ
ถูกฟ้องแล้วหรือยังไม่ฟ้อง
เดี๋ยวก่อน ไม่ทราบตอนนี้ว่าลูกไปกู้มาแต่ไอตอนแรกนะส่ง แต่ว่าตอนหลังนี่ไม่ได้ส่งแล้วตอนนี้เขามีหนังสือมาหาฉันฉันเป็นคน
ครับ
อืม
ค้ำ แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ได้อ่านแล้วไม่รู้ว่าเอาไอ้จดหมายนั้นไปไว้ที่ไหน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ว่า
ครับ
บอกกับลูกว่าถ้าเขามีจดหมายมาหรือเขาให้ไปคุยไปเลยนะ เราจะได้รู้ผ่อนส่งเขาได้ว่างั้น
คุณเจมจิตคุณเจมจิตคุณเจมจิต เอาอย่างนี้นะครับ
แล้วนี่แล้วตอนนี้ว่า
ลูก เดี๋ยว เดี๋ยวฟังก่อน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 ครับ
มัน
เดี๋ยวคุณเจียมจิตฟังก่อนนะคะอืมค่ะ
ฟังก่อนนะ เรื่องของคุณไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะเดี๋ยวคุณตอบคำที่ผมถามนะเดี๋ยวคุณจะได้ไปคั่วงาต่อนะ เอ่อลูกคุณจบมาแล้วกี่ปี
อุ้ยหลายปีนะก็
อ่า
อืม
หลายปีแสดงว่าเขาส่งจดหมายเขาจะฟ้องแล้วล่ะถ้างั้น
เกือบจะ หลายปี
อ่
ค้างอยู่
5 ปีเกินอ่ะ
า
เออถ้างั้นแล้วคุณเจียมจิตจะชดใช้แทนลูกไหมตอบตรงนี้ก่อน
อืม
ไม่ ก็ต้องช่วยกันใช้อ่ะคิดว่านะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้ว
คุณเจียมจิตคุณเจียมจิต คุณเจียมจิต
จ๋า
ลูกอยู่ใกล้ๆตัวไหมตอนเนี้ย
ไม่อยู่ไม่คุยให้ลูกฟังนี่มาอยู่อีกห้องหนึ่ง
บอกให้เขา มันทำไมไม่คุยกันแล้วมันต้องรับผิด
คุยกันตรงๆ
เดี๋ยว
ชอบ
จะได้แก้ไขร่วม
คุ
บอกให้เขาบอกให้ลูกเนี่
กัน
ยแต่ตอนนี้ว่านี่มันมีเรื่องอย่างนี้
ยติด อืม
ว่า ไอ้ รถใหญ่เนี่ย ส่งจะหมดแล้วมีอีก 4-5 เดือนแล้วฉันน่ะรถน่ะชื่อหลาน แล้วตอนนี้ฉันน่ะจะเอารถน่ะมาใส่ชื่อฉันเพราะว่ากลัวหลานมันไปแปลไปเปลี่ยน
อืม อืม
ว่า
อ่า
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ถ้าเอามาใส่ไว้คันหนึ่งแล้วเพราะว่ามันจะเอา
อืม
อืม
ไปขาย ก็เลย
อืม
ว่าเขาจะมายึดไหมเขาจะมายึดรถไหม จะใส่ชื่อฉันไว้อะใส่กัน
อืม
เออกลัวกยศจะยึดอีกใช่ไหม
ไม่ให้หลานไปแปลเปลี่ยนเป็นอะไร
อืม
ค่ะ
คุณเจียมจิตครับฟังอย่างนี้นะ
กังวลเนาะ
ค่ะ
คุณอย่าไปคิดหลายชั้นหลายซับหลายซ้อนนะเมื่อเราเป็นหนี้เราต้องใช้นะคิดหลักแค่นี้พอนะ ควรจะเป็นอย่างนั้น คุณให้ลูกชายเนี่ยติดต่อผมมาทาง Facebook นะครับใส่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน13หลักไม้คล้อมนะครับเดี๋ยวผมส่งให้กยศเขาพูดคุยในรายละเอียด
ค่ะ
ว่าจะผ่อนส่งจะชำระกันอย่างไรเอางั้นไหมล่ะ
ค่ะ
นะ
ได้ได้ได้
เออเอาอย่างนี้แหละคุณจะไปต้องไป
อืม
จะยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินว่าจะมาแล้วจะถูกยึดไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ยักย้ายคือ
อืม
ตัวหลานนี่ไม่ใช่กยศหลานกยศลูกแต่ตอนนี้ว่ารถเนี่ยมันชื่อหลานตอนนี้ว่าจะไอ้หลานเนี่ยมันจะเอามันอยากได้อะไรมันก็ไปแปลไปเปลี่ยนตอนนี้เราจะใส่ชื่อของเราเนี่ยแล้วเราเป็นคนค้ำเนี่ยเขาจะมายึดไหมก็เดี๋ยวส่งรถหมดเนี่ยจะเอา
ครับ อืม นั่นไงล่ะครับนั่นแหละงานที่ถามก็เพราะห่วงกลัวจะถูกยึดเนี่ยถูกเจ้าหนี้
รถมาใส่ชื่อฉันไว้
ค่ะ
ยึด เอาคุณ
กลัวจะถูกยึดแล้วจะต้องไปติดต่อใครยังไงที่จะผ่อนส่งอ่ะ
อืม
คุณเจียมจิตครับ
ค่ะ
ให้ลูกชายติดต่อมาทาง Facebook ของผมนะ
ลูกสาวค่ะ
อืมสาวค่ะ
ลูกสาวติดต่อมานะครับทักมาเลยใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่เลขบัตรประชาชน13หลักมาเดี๋ยวผมจะให้ทางกยศนี้โทรศัพท์ไปคุย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะนัดคุยกันว่าจะผ่อนชำระกันอย่างไรกับหนังสือที่เขาตามมาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จะผ่อนชำระกันยังไงต้องผ่อนแหละไม่ผ่อนไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ต้องใช้เขา
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็มายึดกระทะไอ้ขั้วงานนั่นแหละ
<chuckles>
<laughs>
ค่ะ
นะเขาไม่ยึดตอนนี้เขาไม่ยึดเขาให้โอกาสแต่ว่าต้องผ่อนนะแต่ว่า
อืมให้โอกาสอยู่
อยากให้
ถ้าพอมันจะใกล้10 ปีแล้วเขาจำเป็นต้องฟ้องรักษาสิทธิ์ไม่งั้นจะมีปัญหากับกยศ
อืม เขาก็มีระบบเหมือนกันนะคะ
จะ
นะเพราะฉะนั้นพอฟ้องแล้วก็ไปเจรจากันต่อได้นะครับเอาบอกลูกสาวมาให้ติดต่อมานะเดี๋ยวจะส่ง
ใช้ไม่ใช่ว่าไม่ใช้
นะคะ
ให้กับกยศนะครับ
ตอนนี้ว่าลูกสาวไม่อยู่ไปราชบุรีอ่ะ
ไปบอกเขา
โทรบอกได้ค่ะอืม
บอกโทรไปคุยกับเขาแล้วไอ้ก็ทักผมมาเท่านั้นเอง
นะคะ
สักวันหนึ่งนะสักวันหนึ่งนะ
ใช่ครับใช่
รีบนะ
เดี๋ยว
ครับ
คะ
เขากลับมา
<chuckles>
อยาก
ฮะ
สักวันหนึ่ง
จะทานขนมเปี๊ยะจะส่งไปให้ได้ยังไงคะ
<laughs> ขอบคุณ
<chuckles>
อยากจะส่งไปให้
มาก
ค่ะ
ทานค่ะ
ๆไม่เป็นไรขอบพระคุณมากขั้วอยู่ที่ไหนล่ะ
อืม
เอาเรื่องจริงๆที่บ้านนนทบุรีเนี่ย
อยู่นนทบุรี
อืมทำขายเลยใช่ไหมคะ
ที่บ้านเพราะว่าขายมา20 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้เดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุน
อ๋อ ทำขายเอาป้า
ค นเก่าๆทั้งนั้นที่ซื้อเนี่ยอันนี้เขาสั่งมาตั้งแต่โควิดโคอะไรเนี่ยไม่ได้ทำเลยเพิ่งจะทำเนี่ย
ป้า ป้าครับ ป้าครับ
ค่ะ พระเจียมจิตคะ
เบอร์โทรศัพท์ป้าเบอร์อะไรเบอร์โทรอะเบอร์อะไร
ค่ะ
ครับ
0876851637
เดี๋ยว685
เดี๋ยว
6851637นะ
0876851637
ค่ะ
16เอาละถ้าทำขนมเปี๊ยะอร่อยก็ใครจะโทรไปสั่งคุณป้าเจียมจิตก็โทรไปเบอร์นี้นะ
อืม เนี่ย
ค่ะเดี๋ยว จะโท
0876851637
รไปถามอีกทีจะได้ส่งให้ทานค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรไอ้เรื่องเราไม่เป็นไรครับเรื่องคุณป้าก่อนนะสวัสดีนะป้านะ
ค่ะ นะสวัสดีนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ